อันนี้คือกำลังเดินมานะฮะ
ค่ะ ใช่ เดินมาแล้วหนึ่งนะจ๊ะ
นี่
อ่ายังไง
นุกปายสวัสดีครับ
ว้า ย
โอ้โหคุณ
นุกปายนุกปาย
เพิ่งเจอเนี่ยนอกจากเจอในทีวีแล้วเนี่ยเจอตัวจริงแล้ว
หนูจ้าสวัสดีค่ะเพิ่ง จริง ไม่เคยเจอเลย
เดี๋ยวนะคุณหันหลังคุยได้ไหมด้านหลังผมสงสัยเหลือเกินคืออะไร
ในชีวิตจริง
อ๋อ
ด้านหลังคืออะไรเอ่ย
เป็นสัญลักษณ์ของรูปปลาวาฬของนุกเป็นรูปของฉลามครับ
อ่า
เอาทำไมทำไมล่ะทำไมล่ะ
นี่ก็ถามเขาด้านหน้าทำไมล่ะอาหารกลับมาลูก
เอาหันกลับมาก่อน
ทำไม
ก็ถือว่าเป็นจุดกำเนิดของนุกและปายครับเพราะว่าปายก็คือ
ใช
อืม
่
เต้าวาฬนุกก็คือเต้าฉลามครับ
เอ
ถูกต้องนี่อ่ะ
อ พูดถึงแฟนๆบ้างนิดหนึ่ง
วันนี้ ฮะ
อ่ะทักทายแฟนๆทางบ้านสักนิดหนึ่งค่ะนุกปาย
สวัสดี พี่ๆแฟนคลับทุกท่านที่อยู่ทางบ้านแล้วก็ที่มาในวันนี้นะครับโอ้วันนี้ตื่นเต้นมาก
ค่ะ
ครับผม
ไม่เคยคิดว่าเราจะได้มาในงานเดินพรมแดงแบบนี้
อืม
ฮะ
คมชัดลึกแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ยินดีและดีใจครับในวันนี้
อ่า
ค่ะ อ่าพูดถึงผลงานหน่อย
ขอบคุณอ่า คุณ
ครับ
ค่ะ
ครับคุณปายพูดถึงผลงาน
อ่ะ
ค่ะ
หน่อยครับผมทั้งสองคนเลย
เอาผลงาน
ครับผมตอนก็มีซิงเกิลคู่ล่าสุดนะครับมีชื่อผลงานเพลงว่าพลังวิเศษที่มอบให้กับพี่ๆ
ค่ะ
เอฟ ซี ทุกคนครับผมอ่า
อืมเป็นพลังวิเศษนะคะ เพราะว่าอุ๊ย
ใช่ครับ
อุบัติเหตุบนเวทีนี้โอเคแล้วใช่ไหมคะ โอเค มันไปหน่อยเนาะ มันไปหน่อย แฟนๆก็ให้กำลังใจนะคะอ่ะ
ครับฮะ ครับ เดี๋ยวไปลุ้นรางวัลกันข้างในได้ไหมพี่ปูนเนาะขอบคุณนุกปายเนาะ
จริงจริง
ครับขอบคุณ
กระชับ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณ
นิดนึง
มากพี่
ครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ดีใจ
ครับ
ขอบคุณ
มาก
ขอบคุณครับ
ครับ
ที่ได้เจอตัวจริงของเราสองคนเพราะว่า
ได้ครับผมอ่าเดี๋ยวฝากพี่ปูนได้เลยใหม่
พลังแฟนคลับของนุกปายเยอะมากเธอฉันตกใจ
เยอะมาก คุณ
ฝากฝากความคิดถึงให้ครูครูต่อรักด้วยนะ
เอ
เออเออ
อ
จุ๊บจุ๊บจ้า
เราคุยกันยืดยาวเนี่ยตอนนี้คือแค่สาขาเพลงนะ
จ๋ออ
ยังไม่ถึงสาขาภาพยนตร์หรือไม่ถึงสาขาละครซีรีส์นะมันจะยาวอีกไง
จริง ค่ะ เออ มันจะถึงวันพรุ่งนี้เนาะเออ
เออ ใช่แล้วฉะนั้นปุ๊บเราก็ต้องรีบๆปล่อยไปเออนะจ๊ะ
เออเสียดายอ่ะ ก็ขออภัยนะคะ ที่ไม่ได้พูดคุยกันด้วยจริง
ถูกต้อง
ๆอยากคุยมากเธอ
เออ
แต่ฉันยังอยากคุยกับทุกคนมาก
คุณหิวน้ำไหม
หิวน้ำ
คุณหิวน้ำไหม
หิวน้ำมากเลยค่ะ
เออ ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราให้ทีมงานดื่มน้ำมาให้ต่อไปนะฮะ
ใช่ค่ะ